เอาเส้นเล็กรวมพิเศษครับ รวมเนื้อพิเศษ น้ำตกอะ ครับ เอาข้นๆหน่อย ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ วังชะโอนครับ
ครับ
วังชะโอนมันอยู่จังหวัดไหนอะ วังชะโอนอยู่จังหวัดไหน
กำแพงเพชร
อ๋ออ๋อเหรอ อ๋อ ร้านค้า
ครับจะมีอยู่แถวๆเนี้ยพี่
อ๋อมันใส่พวกสมุนไพรด้วยนะอ๋อ
ร้านผมจะเป็นยาจีนพี่
ยาจีนใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวลองกินครั้งแรกที่ไม่เคยกินเลยเนี่ย อ๋อเดี๋ยวลองกิน ครั้งที่แล้วจะแวะมากินแล้วยังร้านนี้เปิดผู้หญิงขายให้แล้วใช่ไหม
มีขายพี่ลงข้างหลังร้านผู้หญิง
อ๋อเหรออ๋อ เดี๋ยวผ่านจะแวะมากินอยู่ร้านกำลังทำกำลังยังไม่เปิดเลยอ่ะ
ครับเปิดสายประมาณ10 โมงพี่เพราะว่าปิดดึกครับปิด5 ทุ่ม
อ๋อ เตี๋ยวเนื้อวังชะโอนอยู่ที่ แยกสิริวัฒน์ที่สะพานหินครับ ต้องเส้นนิ่มๆหน่อยนะ อร่อยเลยพี่เกาเหลาด้วยครับ รสชาติเป็นไงบ้าง
จะกินแล้วชื่นใจหน่อย อ๋อ เดี๋ยวผมนะ จะทำเป็นยาจีนเนี่ย อะไรอ่ะ เอาเลยนะหยิบเลย ในนั้นกระปุกเหรอ ในกระปุกว่าไง กระปุกบนโต๊ะอะ ปกสีแดงนะ ปกสีแดงนะ
จะเป็นพิเศษก๋วยเตี๋ยวนี่เท่าไหร่เนี่ยราคาเท่าไหร่
อันนี้เนื้อรวม50 บาทพี่พิเศษ60ครับ
อ๋อโอเคไม่แพงเท่าไหร่นะเออโอเค
เนื้อมันราคาสูงเลย
ใช่เรือราคาถูกอยู่แล้ว ปกติกรุงเทพพิเศษก็ยังต่ำ80แล้วเออ โอเค ก็ลองกินดู อันนี้ เอานั่งไม่เป็นไรก็นั่งก็ได้
เดี๋ยวยังจะเก็บไว้ ครับ
มันจะโอน
ไอ้รถก็สองคนพอแล้วเป็นรถมาถึง
ตรงนี้นะ น้องเอาน้ำเย็นขวดหนึ่งครับ
ครับ
น้ำเย็นขวดหนึ่ง
เบียร์น้ำเปล่าคนนึงเลย เบียร์ขอน้ำเปล่า
ไม่ได้ เอาเลยไม่ต้องปรุงเลยอร่อยใช้ได้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวังชะโอนครับอยู่แยกศิริวัฒน์สะพานหินครับ
ใส่หมดนั่นแหละมันตกไปหมดนั่นแหละ